วันนี้เวลา 17:46 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายมุฮัมมัดจินาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐมาลดีฟประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ต่อจากนั้นเวลา 18:07 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำตุลาการศาลทหารสูงสุดตุลาการศาลทหารกลางและตุลาการพระธรรมนูญศาลทหารชั้นต้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้พลเอกพิสิทธิ์นพเมืองเจ้ากรมพระธรรมนูญและพลโทอรรถพลแผ้วพานชนหัวหน้าสำนักตุลาการทหารและตุลาการพระธรรมนูญหัวหน้าศาลทหารสูงสุดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางต่อการปฏิบัติหน้าที่ความว่า
เจ้ามีความยินดี ที่ได้ฟังตุลาการ ศาลทหารทุกท่าน เปล่งคำปฏิญาณด้วยความหนักแน่น มั่นคง ในวันนี้ การถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนเข้ารับหน้าที่นั้น แท้ที่จริงคือการยืนยัน กับประชาชนทุกคน และยืนยันกับตนเอง ว่าจะปฏิบัติตามคำปฏิญาณได้จริง ทุกคนจึงต้องเตือนตนเองไว้เสมอ ให้ยึดมั่นในคำปฏิญาณ อย่างเคร่งครัด แล้วปฏิบัติหน้าที่ โดยเต็มกำลังความสามารถ ทั้งในฐานะที่เป็นทหาร ซึ่งต้องรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ และในฐานะที่เป็นตุลาการซึ่งต้องรักษา ความยุติธรรมในแผ่นดิน ถ้าทำได้แต่ละคน ก็จะมีความสำเร็จในภารกิจ สามารถอำนวยความยุติธรรมอันเที่ยงแท้ และความสงบสุข อันยั่งยืนได้ดังที่ ตั้งใจปรารถนา ขออำนวยพรให้ทุกคน ปฏิบัติหน้าที่ ได้ด้วยดี ให้สมกับที่ได้รับแต่งตั้ง พร้อม ทั้งขอให้มีความสุขความเจริญ ทุกประการ